จบบริเวณนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กูจะเปิดตาแล้วนะฮะไม่เปิดซ้ำอือ
ครับ
บอลมันมีเสียงเด็กมารอกูเลยมันบอกหิว มันมีเสียงเด็กมา ว้ายไอ้บอลเว้ยแม่งกูเปิดตาปุ๊บมาอีกแล้ว บอลโอ้ย โอ้ยเหี้ยกูเข้าร่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้าพี่ช้าช้า
บอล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 กูมาถึงกูนอนเลย ใจเย็นๆนะเรานะกูเรียกรวมพลอยู่ตรงนี้ ต้องเอานมให้กินก่อนนะ
พี่เข้ามาข้างล่างเหรอ
เออไม่รู้มันโผล่มาตรงนี้อ่ะ มันโผล่มาเองอ่ะมันอยู่ๆก็โผล่มาตรงจุดที่เหมือนเด็กมันจะกินขนมกินนมมึงจำได้ไหมวันนี้กู เว้ย บอลมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่ง
ได้ดิจำได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินอะไรวะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่าหรือเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่ได้ยินเหมือนเสียงวิ่งอ่ะวิ่งเหมือนวิ่งมาทั่วเลยอ่ะเหมือนดีใจอ่ะ ข้างหลังอะไรล่ะ ไม่มี ข้างหลังอะไรบอล ไม่มี เหี้ย ใครครับ บอลมันมีเสียงว่ะ แต่ซึ่งมันอยู่ใกล้กูมาก มันอยู่ใกล้กูมากบอลดูก่อนนะ บอล มือบนกระจก ไหนวะ มือบนกระจก ว้าว กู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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็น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  เลยดูให้เห็นดู
ไปไปไปพี่อย่าให้มันไปอย่าให้มันหายไปเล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 ยไปดูไปดูไปดู
กูรีบอยู่กูรีบอยู่กู บนคือ บนคือมีอะไรวะบอล บนคือมีอะไร โอ้โหเฮ้ย
คือไกลๆตรงหน้าประตูเกือบเกือบหน้าประตูอะ
โอ้โหกูแบงกูจะช็อกเดี๋ยวก่อนนะ เอาพี่พี่พี่เวลามันไม่ได้แล้วนะพี่นะผมบอกตรง บอลบอลบอล อีกสามนาทีเที่ยงคืนนะเดี๋ยวกูรีบจุดเลยนะ
โอเคโอเค
จุดเลยกูไม่ไม่มีลีลาแล้วไม่มีรอใครมาหนึ่งแชร์ไอ้เจ้ามึงพูดแทนแล้วกันหนึ่งแชร์สองแชร์อะไรอ่ะ พูดแทนแล้วกันกูจุดแล้ว
มาครับพี่ครับ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วก็ ใครอยากได้สามตัวก็แชร์ ใครอยากได้หนึ่งตัวก็แชร์หนึ่งแชร์ครับ
เฮ้ยเจอมันเป็นไปไม่ได้มึงดูดิเราเพิ่งวางเมื่อกี้มึงมาดูนะ
ฮะ
เอามึงเอามาดูตอนนี้เหมือนนี่มากินเรียบ
เฮ้ย
เอากล้องมาให้เขาดูเลย ใครกินอ่า มึงเห็นเองนะ
อืม
มึงเห็นเองนะ แล้วมึงดูนะ
โอ้โห
แม่จ๋าแม่จ๋าขอบคุณนะแต่แม่จ๋าแม่แม่ทำความเข้าใจกันหนูก่อนนะสามตัวเนี่ยหมายถึงว่าเลขเลขที่เขาออกนะแม่นะเอาแบบตรงๆให้มีโชคเอางี้แม่หนูขอ หนูจะแทงอะไรก็ได้ขอให้มันออกตัวนั้นนะแม่นะเออแทงอะไรก็ได้จะแทงตามเลขทูบก็ได้ให้มันออกตามเลขทูบหรือพี่ๆเพื่อนๆที่เขาดูรายการนะครับนะให้เขาออกตามที่เขาแทงนะแม่นะอันนั้นคือเลขก็ถูกนะแม่นะแต่ถ้าสมมติว่า อันนี้คือถูกกินนะแม่นะนะฮะ มีแต่ประตูที่มาเสียงได้ก็จะจะมาจะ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 มาจะเสียงก็ไปมาจะให้ใคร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 มาเสียงก็ไปมาจะให้ใครมาจะให้ใครมาของแม่นะครับ แต่กันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนนี่
เฮ้ย เฮ้ย
เจอมีกลิ่นหอมๆกลิ่นน้ำอบ
ใช่
ได้กลิ่นปะ
ได้กิน
ชัดเลยนะ
อันนี้ก็ชัด
ตอนเราตอนเราวิ่งมามันมีกลิ่นคาวกลิ่นแบบ
กินแบบโหตุเน่าอ่ะ
อืมแต่ตอนเราอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นกลิ่นแบบหอมเลยอ่ะ
ครับ
กลิ่นเป็นน้ำอบเลยอ่ะ เหงื่อแตกนะเจ็บเจ็บหลังเนี่ย
ป๊า ใครเดินอยู่ข้างหลังป๊า
เอาดีๆ
มันมีเสียงเดินข้างหลังจริงๆนะเนี่ย
เจอเจอ ขยับด้วยเจอ
เฮ้ย
ตุ๊กแกมา ได้ยินนะอุ้ยเชี่ยร้อน
ระวัง
อุ้ย แป๊บนึง ร้อนจีเลย
โหแล้วอันนี้ เรียบร้อย
เรียบร้อย
มีการกินเรียบร้อย พี่ๆครับ ใครเข้ามาแล้ว ใครอยากได้
เจอข้างหลังคุณมีอะไรไหมลมเย็นผ่านข้างหลัง ตรงชุดน้ำเงินน่ะ มันมีลมเย็นวาบวาบเลย เอานะ
อืม
แม่นะ ขออนุญาตนะแม่นะ เฮ้ย
ป๊า
มึง โดนอะไรป่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้เหมือนขยับ เจอ
โอ้โห
รีบเลย เชื่อกู มันแปลกๆแล้วเนี่ย กูบอกเลยข้างในมันยังมีสิ่งที่เรา ยังไม่ได้เข้าไปเยอะ ก็
อุ๊ย
กล้องมาดิ กูเห็นอะไร ไม่รู้ เมื่อกี้กูเห็นอะไรไม่รู้ ผมว่าแม่น่าจะชอบของหวานพี่ นะฮะ เมื่อกี้เจอข้างหลังเอ้ยไม่ใช่ลูกโน่นเอาไปถ่ายไปถ่ายฟ้ากับโทรศัพท์มา มา เอาเอาโทรศัพท์ด้วยลูก ยังไม่ได้กดแชร์ตัวเองเลยอ่ะอ่ะพี่เพื่อนเอาแบบนี้นะพี่นะเพื่อผมผมก็กลัวแล้วเหมือนกันพี่เอาตรงๆเอาผมจะตั้งตั้งกล้องกับพี่เลยเนี่ยอ่ะ นะพี่นะ เอาว่าเห็นเลขอะไรตามนั้นเลยพี่ใครแชร์หนึ่งแชร์ก็ขอให้ถูกหนึ่งตัวแชร์สองแชร์ก็ขอถูกสองตัวแล้วกันพี่ นะฮะอ่ะ เอาตามนี้นะพี่นะ เออ ผมก็รอตามพี่เลยพี่นะฮะอืม นะพี่นะ ผมรอตามพี่เลย นะพี่นะอ่ะใครแชร์ใครแชร์กี่แชร์ก็ขอให้ ใครแชร์กี่แชร์ก็ขอให้ถูก นะฮะถูกตามนั้นเลยพี่แชร์หนึ่งแชร์ก็ขอให้ถูกหนึ่งตัวแชร์สองแชร์ขอให้ถูกสองตัวนะพี่นะนะครับนะฮะตอนนี้ผมจุดธูปแล้วนะพี่นะนี่ธูปอยู่นี่พี่นะ อันนี้คือธูปนะพี่นะนะครับนะฮะ จุดแล้วนะพี่นะ สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ เจอเจอ
ป๊า
ลมทำไมมันแรงวะ
ใช่
ทำไมอยู่ๆลมมันแรงมากเลยพี่ คือลมมันแรงมากเลยครับอยู่ๆแล้วก็ เจอ
เดี๋ยวนะ
เจอเจอ
ครับ
ในกล้องเรา มึงดูที่ มันเหมือนมี แม่ขยับ สีน้ำเงิน มันเหมือนมีสีน้ำเงินขยับ ดูดิ มันเหมือนมีอะไรขยับแต่ว่า เจอ
โอ้โห
มือเราอยู่นี่ เจอเจอ
ครับ
เดี๋ยวเขาหาเรามีเชือกที่อะไรอีก
มืออยู่นี่
ไอ้เจอเอามือเขาดู
เนี่ย
อืม มือเราอยู่นี่
มืออยู่สองมือเนี่ย
นี่มืออยู่นี่แล้วชุดถ้าแน่จริงก็ขยับดิอะ ถ้าแน่ เจอเจอ มีมือกำลังหยิบเสื้อ
โอ้โห
มันมีมือเหมือนกำลังหยิบชุด อยู่ เอ้ยเลขนี้มาอีกแล้ว
เฮ้ย
มาแน
ป๊าตัวที่สอง
่ กูว่ามา อืม ถ้าเกิดรวบรอบนี้มาหนึ่งห้าเก้านะกูใส่เต็มที่เต็มดอก อืมแม่ กลัวแม่ให้ว่ะ ห้าไหม เสียงเมื่อกี้เสียงตุ๊กแกกี่ที
สี่สี่หรือห้าเหมือนสี่
สี่หรือห้า รอบแล้วมันออกนะสี่แปดหนึ่งเหรอ เฮ้ยยังขยับอยู่เลยเจ้อ ทำเหมือนมาก ทำเหมือนมากเจ้อ พี่ครับ ขยับแบบเห็นได้ชัด
โอ้โหแม่จ๋า
อืม แม่จ๋าแม่จ๋า แม่เขาชื่อเพราะมากด้วย เจ้าแม่ดารารัศมี
โอ้โห
แม่จ๋าหนูขอให้หนูมีรัศมีดาราบ้างนะแม่นะให้หนูแบบ ชื่อเพราะๆเหมือนแม่หน่อยนะ นะแม่นะแม่เขาชื่อเจ้าแม่ดารารัศมีนะพี่นะ นะครับนะฮะ พี่เอ้ยพี่ใครเห็นเหมือนมือมาหยิบชุดสีฟ้าด้วยว่าเมื่อกี้มีเห็นเจอกูเห็นนะ เหมือนมีมือมาหยิบชุดเลย แล้วรอบนี้กูบอกเลยถ้าหวยออกหนึ่งห้าเก้านะกูบอกเลยกูหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าหกแล้วกูใส่เต็มดอก
อืม
เพราะกูคำนวณไว้ในใจไง
ครับ
เพราะเรานั้นมันออกมาสี่แปดหนึ่งใช่ป่ะแล้วคือเนี่ยมึงดูดิ พี่มีใครเห็นหรือยัง
บ้าไม่ใช่ออกเลขเนี่ย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ไหน แต่ถ้าออกหนึ่งห้าแปดก็ร้องอ่ะ จริง จริงถ้าร้องถ้าออกหนึ่งห้าแปดนี่คือร้องเลยนะ
อืม
จริงอันนี้ไม่รู้นะพี่นะ คือพี่ๆเพื่อนๆเจอมี จ้า
ใช่ไหม
เมื่อกี้ มีหน้าเด็กขาวๆ เอ้ย ไม่ใช่หน้าเราแน่นอนอ่ะ พี่ครับไม่รู้มีใครเห็นหรือเปล่า อ่ะพี่ใครแชร์หนึ่งแชร์ขอให้ถูกหนึ่งตัวนะพี่นะแชร์สองแชร์ขอให้ถูกสองตัวแชร์สามแชร์ขอให้ถูกสามตัวนะพี่นะนะครับนะฮะพิมพ์มาหน่อยนะพี่นะใครแชร์แล้วพิมพ์มาให้หน่อยนะว่าแชร์พิมพ์มาหน่อยนะพี่นะเออนะพี่นะพิมพ์ให้หน่อยนะพี่นะ ชุดขยับ พี่เอ้ยพี่ก็ดูดิพี่ ไอ้เจ้ออยู่อย่างนั้นนะเฝ้าเลย มึงเฝ้าตรงนั้นเลยนะดูดิพี่ เจอมันส่องไฟอยู่นะพี่เห็นปะ เนี่ยไม่มี นี่ไม่มี ไม่มีทางมีมันจะขยับได้ไงไอ้เจออยู่นะ อ่ะถ้าแน่จริงขยับดิ อ่ะถ้าแน่จริงขยับเลย เจอ
โอ้โห
เจอมึงไม่ได้โดนใช่ไหม
ไม่ได้โดนเนี่ยถือสองเต็มมือ
อ่ะถ้าแน่จริงขยับดิแม่อ่ะแม่ครับถ้าแน่จริงแม่
พี่บอลโดนแล้วพี่พี่บอล
ไม่ใช่กูแน่นอน
ไม่ใช่หนูเหมือนกัน
ก็ไม่ใช่กูแน่นอน อ่ะแต่มีคนว่า มีไหมขาเขอ โดนแล้วบอลพวกกูโดนแล้ว
โอ้ข้างในตรงแม่อย่างหนักเลยครับพี่บอล
โดนแล้ว อืม บอลเว้ยอย่าสัพเพสัตตา ก็กูรีบขอหวยอยู่เนี่ย ใจเย็นใจเย็นมึงอย่าเพิ่ง
ฮะ ขอหอยอยู่พี่
เฮ้ย เจอมาจริงๆดูดิ มาจริงๆแล้วถ้าสถ้าตัวที่สามมา โอ้กูใส่เต็มแม็กอะอ่ะรอบเนี้ย เจออย่าหัวก็หัวม้วนมานะ อ่ะ อ่ะใครเห็นไม่รู้แหละพี่ ถ้าหัวม้วนมาเจอนะเต็มกูใส่แน่
อืม
กูบอกเลยแม่จ๊ะแม่จ๋าแม่เข้าใจหนูแล้วที่หนูบอกแล้วเนาะ นะแม่นะคือเอาให้หนูแทงอะไรก็ได้ให้มันถูกอะแม่นะแม่นะเออ นะจ๊ะ นะฮะ ใครแชร์ก็กราบขอบพระคุณนะพี่นะใครที่แชร์ให้กราบขอบพระคุณนะพี่นะ เมื่อกี้พี่เห็นชุดน้ำเงินกับชุดเหลืองครับมีพี่ผมบอกเลยพี่แจนมีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมโดนหนักเลยพี่วันเนี้ยจริงๆ แต่ก็ขอบขอบพระคุณพี่แกที่แกถูกหวยด้วยนะ ใครที่ที่แกถูกหวยมานะพี่นะ นะฮะ เฮ้ยวิดีโอถ่ายทอดสดนี้จบแล้ว จบเป็นไงวะ
ยังปกติ
มัน อ๋อไม่ใช่กูไลฟ์ในไหนเนี่ย
อยู่หัว
อ๋อผิดผิดอัน ผิดเน็ตไอ้เหี้ย ผมไม่รู้นะพี่นะใครเห็นเลขอะไร แต่ผมกลัวกลัวเบิ้ลมากเลยจริงกูนี่กลัวเบิ้ล
เฮ้ยอ้า
มีโอกาสไหมวะ
เหมือนจะ
เฮ้ย ถ้าเบิ้ลนะมึงนะ พี่แจนเห็นเต็มตาเลยเหรอพี่ ใครแชร์ให้แล้วกราบขอบพระคุณนะพี่นะ ครับผมใครไม่ได้แชร์ก็กราบขอบพระคุณนะพี่นะ อุตส่าห์มาดูนะพี่นะก็ดีใจนะพี่นะ จริงๆผมก็อยากจะไลฟ์เฉพาะคนที่ดูแหละที่แชร์แหละพี่แต่ว่า ก็มีบางคนเนาะเขาแชร์ไม่ได้เราเข้าใจพี่เขานะ นะครับนะฮะ นะฮะเออ ก็ถ้าถูกก็ขอให้ไปร่วมกันสร้าง อ่าเมนนะพี่นะสร้าง เอ่อ โรงโรงเย็นเขาเรียกนะโรงเย็น
ใช่ครับโรงเย็นครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีร่วมเชิญร่วมทำบุญพรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ย นะครับนะช่วงบ่ายๆเลยผมจะเอ่อมีพี่เขาจะสร้างพญานาค
ครับผม
ช่วงวันทำสงกรานต์วันสงกรานต์
อืม
นะพี่นะแต่ผมถามขอบัญชีเขาก่อนนะพี่นะ คือผมไม่สะดวกโอนบัญชีผมจริงๆพี่มันมันเยอะแยะผมเหนื่อย นะพี่นะเอาบัญชีเขานั่นแหละพี่นะ ผมไม่รู้ว่าพี่เห็นเลขอะไร ใจเย็นๆนะพี่นะเพราะบางที อาจจะไม่ใช่เลขเบิ้ลก็ได้ เพราะบางคนอาจจะเห็นเป็นอีกเลขหนึ่ง
ใช่
บางคนเขาเป็นมึงเชื่อไหมบางคนเขาเขาเป็น
อุ้ย
มีคนเห็น
โอ้ย
มือซีดๆจับชุดว่ะ
ใช่กูก็เห็น ตอนนั้นมีมือซี่ๆจับชุดสีน้ำเงินกูเห็นชุดสีน้ำเงินมีมือซี่ๆจับอยู่
มีคนเห็นไง
ขอให้เป็นรัฐบาลนะพี่นะเด็ดเพียงเด็ดพี่พี่พี่ก็อยู่บางปะกงชื่ออะไรวะกูลืมเออพี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะออกอะไรนะพี่นะผมก็ขอให้ นะพี่นะก็ตามตามหน่อยแล้วกันพี่นะ นะฮะก็ตามตั้งแต่ยังไม่ใช่รัฐบาลไปก็ดีพี่ นะครับนะวันนี้วันอะไรวะเจ้า
วันอังคาร
อังคารเหรอพุธเลยพี่ตามวันพุธเลย ตามพุธก่อนพี่ตามพุธศุกร์ก่อน
ตอน ตอนนั้นเที่ยงคืนอ่ะพูดแล้ว
เออเออนั่นแหละตามคืนนี้เลยพี่ผมขอปุ๊บขอเลยพี่ตามคืนนี้เลยพี่
ใช่
เชื่อผม นะพี่นะ ตามก่อนเลยนะพี่นะ เฮ้ยแป๊วมันเห็นอีกเลขนึงอ่ะ แป๊วมันเห็นเป็นเลข แป๊วมึงไปดูรายการไหนมาวะน่ะ <laughs> มึงดูดิมันเห็นเลขนี้ได้ไงวะ มึงดูดิมันเห็นเลขนี้ได้ไง
อันเนี้ยเหรอ
แป๊วเออสุทัศตาเนี่ย คือถ้าเห็นเป็นเลขนี้เลขนี้กูเข้าใจไง อันนี้คือ เลขมันเลขเลขมาจากรายการไหนวะแป๊ว แป๊ว แป๊วเอ้ยลูกเอ้ยแป๊วเอ้ย
และและ รายการพี่
เออ
พี่แป๊วเองหรือเปล่าแบบว่าเขาตาเขาเห็นอย่างนั้นเอง
อ๋อมันอาจอาจจะเห็นอ่ะก็ไม่แน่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 
ใช่ ใช่ไม่แน่
คืออาจจะต้องกลับเลขอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะพี่ดูนะใครเห็นเลขอะไรก็ตามนั้นนะพี่นะ สู้ อยู่แล้วนอนไม่หลับอ่ะ
ขยาย
ขยะ ไอ้เหี้ยของมึงกูลืมไปกูขอโทษขยะไอ้ขอไอ้เจ้อ
แหลม
สู้ เฮ้ยไอ้เจ้อแต่ แต่ว่าตอนซูมไปมันไม่ใช่เลขหนึ่งฮะไม่ใช่ ตัวกลางมันไม่ใช่เว้ย พี่ดูดีๆก่อนนะพี่นะ ซูมพี่ดูดีๆก่อน ผมว่าบางที ตรงกลางแม่ง แปลกๆว่ะเจ้ามึงดูดีๆดิเลขไม่เหมือนกัน
ใช่
พี่ดูดีๆก่อนครับเลขไม่เหมือนกัน หรือมันต้องตะแคงวะ มันต้องตะแคงไหมวะ แอดมินแอดมินดูอยู่หรือเปล่าสู้ คนนอนไม่หลับไอ้เหี้ย กูต้องซูม ซูม เจอ
ครับ
ชุดน้ำเงินขยับ หรือเปล่า
ไม่ลื้อหรอก
ไม่รู้ ใช่หรือ
ใช่แล้ว
ว้าย
โอ้
เจอ
ป้า
มึง
เลขครบแล้ว
ครบหรือยังครบแล้วคืออุ้ยตดทำไม ตดทำไมตดทำไมเลขครบแล้วมึงจะตดทำไมอีก เลขมันครบแล้วมึงจะตดทำไมมึงไม่ต้องตดส่งท้ายเจอ
โอ้ยครบแล้วก็ไป
ครบแล้วก็ไป
โอ้
ว้าวแล้วก็ไปกูไปแล้วกูไปแล้วแม่แม่แม่ครับหนูหนูขอบคุณเธอไปไปไปถอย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 เว้ยถอยถอย
แล้วก็ไป
เจอเชือกกูว่าวแล้วก็ไป ว่าวแล้วก็ไปเลย ต้องไปปิดก่อนละอืม ปิดเร็วๆปิดเร็วๆเจอเจอ ปิดเร็วๆปิดเร็วๆ เออ สาธุดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ที่นี่ มวยไม่ต้องมาแล้วปิดก่อน ปิดเร็วๆมึงได้ยินเหมือนกันใช่ไหม แล้วมึงดูดิ ขนาดรถเส้นเนี้ยมอเตอร์เวย์มันแทบไม่มีรถวิ่งผ่านเลยเห็นปะ
อืม
ถนนใหญ่นะเว้ย
ใช่
แต่ไม่มีรถผ่าน
มันสี่เลนไม่ใช่เหรอ
อืมไม่มีผ่านเลย ไม่ อันเนี้ยเท่ากับเป็นสามอีกฝั่งเป็นสามเท่ากับหกเลย
อืม
และไอ้ข้างๆอีกเท่ากับแปดอ่ะ
อ๋อคือไปกลับแล้วก็ข้างๆที่รอบนอกอะไร
ใช่ ใช่เป็นแปดเลนทั้งหมดแต่มึงดูดิแทบไม่มีรถผ่านเลยมีเพิ่งจะมีรถเสียงผ่านไปคันเดียว
ใช่
อ่ะ
นานๆทีมาใช่
อืมก็คิดเอาละกันพี่แล้วมันไกลนะพี่นะ อย่างที่ผมบอกนะพี่นะอย่าบนกันเองมั่วซั่วนะพี่นะไม่เอานะเอามาเจอปิดแล้วนะตั้งจิตตั้งใจลูก ขออโหสิกรรมแม่ด้วยนะเผื่อเราพูดเผลอพูดจานึกหรืออะไรผิดพลาดไปประการใดนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่จ๋านะฮะ ขอบพระคุณนะแม่นะขอบพระคุณทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะเจ้าคะที่มาร่วมทำธรรมทานกับลูกนะเจ้าคะนะขอให้ผลบุญที่ลูกทำธรรมทานในครั้งนี้นะเจ้าคะนะจงถึงทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะคะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าช้าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ที่นี่สัมภเวสีทั้งหลายอยู่ที่นี่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณเจ้าคะนะขอให้ นะฮะท่านใดมีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ท่านมีสุขขอมีสุขยิ่งขึ้นไปนะเจ้าคะสาธุสาธุสาธุเอาเจอตั้งใจพุทธังปิดธรรมังปิดสังฆังปิดข้าพเจ้าขอปิดด้วยนะโมพุทธายะปิดด้วยนะมะพะทะปิดด้วยท้าวจตุโลบาลทั้งสี่ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตที่เจ้าทางเจ้าป่าช้าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ที่นี่สัมภเวสีทั้งหลายอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตปิดสถานที่นี้ด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุไปเจอถอยถอยออกมา ถอยเลยถอยเลย กูว่าเริ่มเก่งเก็บของมาหมดใช่ไหมลูกไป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  กูจะหมดไป ถอยถอยถอยพี่ พี่ถอยก่อน อืม ถอย เจอ เจอเจอ เหมือนแม่มาส่งเลยอะ
ใช่
เหมือนแม่ bye bye อะมึงดูดิ
บายบายถ้าโยกเลยซ้ายขวาด้วยอะ
อุ้ยแม่ bye bye เหมือนแม่ bye bye จริงๆแม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่
แต่ หนูมาได้บ่อยๆเลยแม่หนูหนูไม่ได้กลัวแม่นะ เอาจริงๆหนูไม่ได้ส่วนตัวหนูไม่ได้กลัวแม่นะหนูกลัวไอ้ตัวดำๆมากกว่า ไอ้ตัวดำๆแล้วบางทีมันไม่มีคอด้วยเจอ กูไม่เห็นหัวมันด้วย
ใช่
แต่มันมันผูกคอมันตกลงมาไง จริง กูบอกเลย นะพี่นะใครไม่ได้กดติดตามกดถูกใจกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเพจใหม่กันไว้ด้วยนะพี่นะ นะครับนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเจอโอ้โหเฮ้ย เจอ อืม เจอเจอได้ยินเหมือนกูใช่ไหม เจอ ของแท้ อยู่ในรถกันหมด กูบอกเลยเจอ สตินะ กูบอกเลยตั้งสติสติ สติดีๆนะมึงนะ อืมถึงได้บอกไง ตั้งสติอย่าวิ่ง เราถึงรถแล้วแต่เราต้องอย่าวิ่ง
โอ้ย อืมพี่จ๋า
พี่จ๋าพี่จ๋า
พี่โอ้ย
แล้ว
ส่งอย่างนี้เลยเหรอพี่
ส่งขนาดนี้เลย
โอ้ย
แล้วอย่าบอกนะถ้าเกิดไปมีอยู่รอบไปอยู่รอบรถนะกูช็อกเลยนะจริงไอ้บอล อืม ไปเถอะ
อืม
ไม่ไหวแล้วเจ้าไปเถอะไปพี่เพื่อนครับค่ำคืนนี้ปิดก่อนค่ำคืนนี้ไม่หลอนมากก็หลอนน้อยนะพี่นะนะครับนะฮะก็ ก็ต้องบอกว่า ก็เอาเรื่องอ่ะสำหรับเรานะ
สุดยอด
ก็เอาเรื่องอ่ะพี่แต่สำหรับป๊าที่นี่คือหนึ่งในห้าเลยของป๊าความรู้สึกนะ
ครับ
เออหนึ่งในห้าของกูเลยแต่บางคนอาจจะมองเหมือนไม่มีอะไรแต่แม่งคือสุด
ถ้าพี่ได้มาเดินหน้างานแบบหน้างานแบบเราก็นั่นแหละครับเดี๋ยวพี่จะรู้เรื่องเลยครับ
เดินเองจะรู้เลย จะเข้าใจเอง นะฮะแล้วพี่จะบอกว่ามีโชคมีเชือกก็
ใช่ครับ
เอาจริงๆเรา เจอตั้งแต่มึงกับป๋าเดินกันมามึงเคยเห็นกูถือเชือกอะไรไหม
อืม ไม่มีเลยพี่
อืม อืม แล้ว
เดินถือกันไฟฉายแล้วก็กล้องกันแค่เนี้ย
มีคน ก็แค่นี้ก็หนักจะตายห่าละเออ
โอ้พี่
แค่นี้ก็จะหนักหนักแล้วพี่
ผมจะมีเวลาไปดึงเชือกอย่างนี้เหรอพี่
เออบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอ้ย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 บึดจำบึดพอพอพอ
ไม่ไหว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวหนักเดี๋ยวหนัก เอออ่ะพี่เพื่อนนะครับนะฮะผมไม่รู้หรอกพี่นะครับว่าใครจะดูยังไงเอาเป็นว่ารายการผมมาดูเพื่อรับชมเพื่อความสุข
ครับ
เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะพี่เนาะมา
คอนเซ็ปต์
มีอ่ะ รับชมเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงแล้วกัน
คอนเซ็ปต์เราก็เหมือนเดิมครับ
ครับเหมือนเดิมครับ
หลอนหาหาสาระไม่ได้ครับ
ครับผมใช่ครับหลอนหาสาระไม่ได้นะพี่นะผมก็ตั้งมาประมาณเกือบสามปีแล้วพี่แบบนั้นนะพี่นะพี่นะอ่ะเอาง่ายครับพี่นะครับนะฮะ รายการเรานะครับขออยากให้พี่นะฮะคิดดีทำดีพูดดีนะพี่นะนะครับไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนนะพี่นะแล้วก็
คิดดีทำดีพูดดี
อย่างที่บอกแหละครับพี่นะครับรับชมความสุขความบันเทิงนะครับนะฮะไม่คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นะครับนะฮะมีหิริโอตตัปปะอยู่ในใจนะพี่มีการ ละอาย
เก่งกว่าต่อบาป
ใช่มีความเกรงกลัวต่อบาปแล้วมีการละอายใจในการที่จะทำบาปนะพี่นะ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆผมไม่ห้ามพี่ทำบาปครับแต่ทำน้อยลงก็จะกราบขอบพระคุณมากพี่นะฮะก็ถือว่าสิ่งที่เราทำธรรมทานในค่ำคืนนี้ก็ขอพี่ๆทุกท่านที่มาร่วมแชร์นะพี่นะร่วมมาร่วมดูร่วมแชร์ร่วมกดถูกใจ
ร่วมกด กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใช่ครับ
ร่วมสนับสนุนทุกอย่างเลย
ขอบพระคุณ
ขอให้พี่เพื่อนนะครับนะฮะไม่เจ็บไม่จนพี่นะครับนะฮะที่มาร่วมทำธรรมทานด้วยกันนะพี่นะไม่เจ็บไม่จนนะพี่นะเรามีโอกาสเราก็ได้ไปร่วมสร้างบุญกันนะพี่นะ
ท่านนะครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่ะค่ำคืนนี้ไม่หลอนมากก็หลอนน้อยขออนุญาตส่งพี่ๆเพื่อนทุกท่านเข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วพรุ่งนี้จะพบเจอกันสามทุ่มครึ่งเวลาเดิมครับพี่
เข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 